กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องเต้เรนเจอร์นะครับ ก็วันนี้นะครับผมก็จะมาบอกท่านผู้ชมนะครับว่า เว็บนะครับ TRX ทุกเว็บนะครับ มันมีบินแน่นอนนะครับผมนะหลังจากที่เราแบบ ถอนไปนานๆนะครับผมนะไม่นานๆหรอก นะครับก็นั่นแหละครับเว็บตัวนี้นะครับ trxeth.com นะครับตอนนี้นะครับก็ได้ทำการบินไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วคือถอนไม่ได้แล้วนะจริงๆคือถอนไม่ได้ละคือขีดจำกัดในการถอนของผมอะเกือบ300อะผมลองถอนไปไม่เข้านะผมนะ ก็นั่นแหละนะครับผมก็เลยบอกท่านผู้ชมครับตั้งแต่ต้นคลิปแบบ คลิปพวก TRX หรือหลายคลิปบอกว่าการลงทุนครับมีความเสี่ยงสูงนะครับก็ใครคิดที่จะลงทุนนะครับควรศึกษาให้ดีๆก่อนนะครับนะแล้วก็ศึกษาปุ๊บนะครับ แล้วก็ต้องตัดสินใจเอาเองแล้วก็ต้องยอมรับความเสี่ยงให้ได้นะครับ ถ้าจะเติมเข้าไปอ่ะนั่นแหละเพราะว่าทุกเว็บนะครับที่เป็นเกี่ยวกับ TRX มีบินหมดนะครับผมนะไม่มีเว็บไหนหรอกที่แบบ ไม่แบบ จะจ่ายตลอดอ่ะนั่นแหละนะครับก็เหมือนแบบสแคมมาครับนะนั่นแหละครับแรกๆก็ดีหลังๆก็หายไปเลย นะครับชิ่งหนีประมาณนั้นนะครับก็โอเคครับผมก็บอกนะครับว่าเว็บพวกเนี้ยคือบินง่ายสุดละแล้วก็เว็บพวกเคมเหรียญนะครับเคมเหรียญนี้คือมีโอกาสบินน้อยสุดแต่ จ่ายดีมากเลยนะครับเดี๋ยวผมก็จะทำลงนะครับผมนะก็นั่นแหละแล้วก็เว็บขุดนะครับบางเว็บก็ขุดได้จริงไม่ได้จริงนะครับบางเว็บก็ขุดได้อย่างที่ผมอัปเดตการถอนนะ ก็นั่นแหละนะครับบางเว็บก็ยังไม่บินนะครับก็ยัง ถอนได้จริงจ่ายจริงอยู่นะครับก็ประมาณนี้เลยนะก็โอเคเลยนะครับผมนะก็เว็บ TRXETH ตัวนี้ก็บินไปเป็นที่เรียบร้อยนะก็วันนี้ก็มาแจ้งให้ทราบนะผมนะ ก็นั่นแหละนะครับนะ ก็เดี๋ยวยังไงถ้าเว็บตัวไหนที่แบบบินนะก็จะมาแจ้งให้ทราบอีกนะครับผมนะก็ประมาณนี้เลยนะครับผมนะ ก็คือแบบผมก็หัวร้อนนะ แต่ก็ต้องยอมรับ นะครับผมนะเพราะว่าผมยอมรับความเสี่ยงมันได้นะครับผมนะก็เราตัดสินใจของเราแล้วนะครับนะก็ต้องนั่นแหละ ก็ต้อง เป็นไปตามอย่างที่นั่นแหละครับอย่างที่เห็นนั่นแหละก็นะครับถอนไม่ได้แล้วก็ประมาณนี้เลยนะก็แอบเศร้านิดๆนะแอบเศร้านิดๆร้องไห้นิดๆหยอกหยอก <laughs> ก็โอเคนะครับผมนะก็นั่นแหละนะครับเว็บนี้ก็ไม่ต้องไปอะไรละ ไม่ต้องแบบ พูดถึงอะไรนะ TRXETH เนี่ย ก็คือสแคมเรียบร้อยละ นั่นแหละนะครับผมนะ ก็ประมาณนี้เลยเดี๋ยวยังไงก็จะเอาเว็บพวก เคมเหรียญหรือขุดอะไรมา ลงให้นะครับนะก็ใหม่ๆทั้งนั้นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผมนะเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะครับผมนะก็คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับก็สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับนะ ก็อะไรนะครับ เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับนะ